สวัสดีด้วยค่ะพี่น้องพบพอพี่น้องทั้งช่องฮักนะสวีเดนกับมาดามหน่อยค่ะพี่น้องค่ะขออนุญาตถือว่าเล่าสู่กันฟังมันแมนบ่นั่นแหละค่ะพี่น้องมันใช่หรือนั่นแหละค่ะพี่น้องค่ะก็พยายามที่จะไม่ใช้คำหยาบนะคะพี่น้องค่ะเพราะว่ามันจะเป็นการติดลงติดเรื่องไปอย่างที่ว่าก็ขอโทษขออภัยที่ไม่ได้ชัดเจนเท่าไหร่ก็เป็นว่าเป็นนามสมมุติอย่างนั้นแล้วกันเป็นการที่เล่าเรื่องจากดาวอังคารอย่างนั้นแล้วกันทุกเรื่องทุกราวเป็นเรื่องราวของนิทานสมมุติขึ้นมาอย่างนั้นแล้วกัน ฮ้องไห่หาพร่อเมืองเรอ กรูกันนึกว่าเมืองเต็มที่ไหนได้จุดจุดจุดอย่างนั้นก็แล้วกันแฮชแท็กคนที่รู้ดีที่สี่กออย่างนั้นแล้วกันคืออย่างนี้ค่ะพี่น้องค่ะในกรณีที่เราติดตามข่าวคราวมามันก็จะมี ไอเราเนี่ยมาดามหน่อยนี่ติดตามมาตั้งแต่วันแรกที่มีปัญหาที่สีกอนู่นแหละแต่คนอื่นก็ไม่รู้ที่ผุโผล่ขึ้นมาใหม่ตอนนี้อย่างป้าดาวอังคารเนี่ยเราก็ไม่รู้นะคะพี่น้องค่ะว่าเพิ่นโผล่มาก็ยังไม่นานหรอกถ้าจะพูดตามจริงแต่ตอนแรกที่มาดามหน่อยเห็นก็คิดว่าโอเคอู้มาพูดแล้วเออมีหลักมีเกณฑ์ดีเว้ยไม่ว่าจะรู้เรื่องกฎหมายไม่ว่าจะเป็นรู้เรื่องอะไรอะไรแล้วก็มาจากทนายต่อเต่าทนายดังหม่อมแม่เองก็คิดว่าเออน่าฟังเว้ยพอไปมาล่าสุดเนี่ยอ้าววันก่อนก็จะมีการพูดในทำนองที่บอกว่าอ่า YouTube ช่องนั้นช่องนี้ไปก๊อปปี้ไปดึงเอาคำพูดของเขาหรือเขาเป็นคนหาข้อมูลมาแล้วคนอื่นก็มาเอาเขาไม่ได้หมายถึงช่องใครแต่เขาพูดรวมๆก็ทุกคนก็ฟังแล้วมันก็สามารถที่จะรอนโตได้นั่นแหละค่ะพี่น้องขาก็บอกว่ากับการที่เจ้าของเอาคลิปลงมาเอาคำพูดนู่นนี่มาคนอื่นก็มาดึงเอาของเขาไปพูดนู่นนี่นั่นว่างั้นเฮ้ยอยู่ในโลกโซเชียลเขาจะพูดอะไรเขาจะมาจากไหนแล้วคุณไปรู้เหรอคุณก็อยู่เมืองนอกอ่ะป้าเมืองนอกดาวอังคารน่ะนะคะคุณก็อยู่เมืองนอกเขาก็ติดตามแบบนี้เหมือนกันคุณก็ไปเอาจากตรงนั้นตรงนี้มาเหมือนกันแล้วที่ไหนมาออกคำพูดที่บอกว่าคนอื่นก็ไปเอาข่าวจากเขาไม่คิดที่จะหาข่าวเองเลยเหรอประมาณนั้นแหละค่ะพี่น้องคะอันนี้เหตุเกิดหลายวันแต่วันที่วันที่จะพูดนี้ก็คือเหตุการณ์ที่อะไรตัวเองก็ออกมาในทำนองที่มาร้องห่มร้องไห้กระซึกกระซึมไม่ได้เห็นหน้าเห็นตาหรอกค่ะพี่น้องคะเพิ่นล่าสุดนะไม่ถึงสามสิบนาทีที่ผ่านมาตะกี้นะคะอันป้ามาจากดาวอังคารค่ะที่ไม่เห็นหน้าเห็นตาหรอกแต่มีเสียงออกมาก็คือไปก๊อปปี้คลิปของคนอ้วนที่ติดตามอยู่ที่สีกออันนี้ละกันคนอ้วนคนร่างท้วมอย่างนั้นละกันผู้ชายร่างท้วมที่อยู่สีกอมาพูดถึงกรณีของอันอันมารดาผู้สูญเสียน่ะนะคะพี่น้องค่ะอันมารดาผู้สูญเสียอ่าที่บอกว่าเป็นโรคผู้หญิงนั่นแหละค่ะพี่น้องค่ะไม่โรคอะไรสักอย่างอะไรทำนองเพิ่นก๊อปปี้มาลงในช่องเพิ่นหลังจากนั้นแล้วเพิ่นก็อธิบายให้เราฟังนี่น่ะนะคะพี่น้องค่ะเพิ่นพูดในทำนองที่ว่าอย่าไปแตะทนายต่อเต่านะ หาว่าฉันอยู่เบื้องหลังบูมน้อยร้อยเอ็ดพันวันนะนะคะพี่น้องค่ะโอ้ยลืมอีกแล้วค่ะพี่น้องค่ะจริงๆแล้วจะพยายามไม่เอ่ยชื่อเพราะว่ามันจะเป็นการที่บางชื่ออาจจะเป็นลิขสิทธิ์นะคะก็บอกว่ามีการอยู่เบื้องหลังการแตกหักระหว่างคนร้อยคนร้อยเกินอย่างนั้นแล้วกันกับดออับดาบนะอย่างนั้นแล้วกันมีคนไปชักชวนให้เลิกติดตามอีฉันไม่เป็นไรก็แล้วแต่ค่ะก็ร้องไห้กระซึกกระซึมนั้นเมื่อครึ่งชั่วโมงที่ผ่านมาเนี่ยนะคะพี่น้องค่ะแล้วก็แต่ขอได้ไหมอย่าได้เอามีดมากรีดลงแผ่นหลังของแม่น้องได้ไหมเขาเสียลูกเขาไปแล้วนะคะมันกลับคืนมาไม่ได้แล้วแค่พวกคุณได้เงินน้อยลงนิดนึงจากการที่ไปด่าเขาไปแขวะไปกัดเขานั่นแหละความหมายนั่นนะคะได้คงจะคิดว่ากับการที่ได้เงินนิดนึงก็มีการอิจฉาตาร้อนกันเรื่องเงินประมาณนั้นหรือเปล่านะคะความหมายเขาก็ร้องไห้กระซิบกระซึมโอ้โห อันป้าดาวอังคารกับการที่คุณออกมาก็เพิ่งออกมาก็ไม่นานนี่แหละค่ะพี่น้องขาก็มาแสดงตัวตนวิเคราะห์นู่นนี่ของสี่กอนู่นนี่นะเป็นผู้รู้ดีเป็นผู้รู้กฎหมายนู่นเรารู้กฎหมายก็ไม่รู้เท่าไหร่หรอกนะคะพี่น้องขาเขาก็พูดได้ทั้งนั้นแต่กับการที่มาแขวะมากัดคนอื่นหรือไม่ก็พอมีปัญหากับคนอายุน้อยร้อยเอ็ดเนี่ยแหละค่ะพี่น้องขาก็จะกลายเป็นว่าโอ้โหนู่นนี่นั่นแล้วก็มีการไปโพสต์ลงในกรณีที่อันอันมารดาผู้สูญเสียมีการไลฟ์สดแล้วก็ไปเขียนคอมเมนต์ลงไปบอกว่ามีอะไรให้ช่วยก็บอกมานะอยู่เคียงข้างให้กำลังใจประมาณนั้นแหละความหมายพอจำไม่ได้แล้วนะคะหลายวันก่อนนะนะคะแล้วก่อนนี้พอมาวันนี้ก็บอกว่ามาร้องห่มร้องไห้แค่บอกว่าคนอ้วนที่ติดตามสี่กอนั่นน่ะเอาคลิปมาแล้วเอาก๊อปคลิปเขามานั่นแหละแล้วมาบอกว่าเขาอ่าอันอันมารดาผู้สูญเสียนี่เป็นโรคนู่นนี่นั่นมันเจ็บมันปวดตรงไหนล่ะพี่น้องแล้วก็ลูกเขาสูญเสียทุกคนเขาก็รู้กันทั่วโลกถ้าติดตามข่าวสี่กอคือสูญเสียเขาก็เป็นแม่ผู้สูญเสียแต่เรื่องราวไม่มีใครรู้จริงเพราะว่าเรื่องถ้าบอกว่าคดีหลักก็คืออยู่ที่เรื่องของศาลรอศาลพิพากษาพิจารณาฎีกานู่นน่ะถึงจะรู้ว่าใครเป็นใครแต่ตอนนี้ก็แค่คนนั้นก็ด่าคนนี้คนนี้ก็ด่าคนนั้นคนนั้นก็เข้าข้างคนนี้คนนี้เข้าข้างคนนั้นคนนั้นย้ายไปย้ายมามันก็เป็นปกติของสี่กอสตอรี่อยู่แล้วนะคะคุณโผล่มาตอนไหนล่ะยายป้าดาวอังคารอยู่ๆถึงจะบอกว่าอย่าแต่ต้องทนายต่อเต่านะหรือไม่ก็ไอ้แค่เห็นเขาบอกว่าเขาทำคลิปเขาทำการไลฟ์สดในกรณีที่บอกรู้ว่าแม่เป็นโรคนู่นนี่นะเขาอาจจะมีการเปรียบเทียบกันหรือเปล่าเราไม่รู้แต่มาดามหน่อยไม่ได้ฟังจนจบแต่เพิ่นมีการก๊อปคลิปมานิดนึงแล้วเพิ่นมาออกช่องเพิ่นแล้วเพิ่นก็มาร้องห่มร้องไห้อย่าเอามีดไปกรีดกลางหลังแม่นะเพราะว่าแม่เขาเป็นผู้สูญเสียแล้วว่าสั้นน่ะนะบอกฉันเป็นคนที่อยู่เบื้องหลังให้มีการแตกแยกระหว่างร้อยเอ็ดกับ ดาบมาใกล้มาไกลว่าสั้นนะนะคะพี่น้องค่ะแล้วก็อย่ามาแตะทนายต่อเต่านะบอกคนมายกเลิกกดติดตามอีฉันก็อย่าไม่เป็นไรเพราะอีฉันก็ไม่เป็นไร อ่ะก็แล้วแต่ค่ะแต่ก็อย่ามาด่าน้องนะ แล้วก็อย่ามาด่าผู้สูญเสียนะ เพราะว่าเขาเสียลูกไปแล้วพวกคุณทำจะทำอะไรดิฉันดิฉันช่วยคดีมาตั้งเยอะร้องห่มร้องไห้ ฉันช่วยคดีมาตั้งเยอะก็ไม่เชื่อว่า ไม่น่าเชื่อว่าจะเจออะไรแบบนี้ เฮ้ย คดีสี่กอกูก็เห็นมันกัดตั้งแต่วันแรกเลยมันกัดกันโดยเฉพาะเริ่มกัดในครอบครัว พอครอบครัวแล้วก็ผู้สงสัยเป็นผู้สูญเสีย ผู้สูญเสียก็เป็นผู้ถูกสงสาร ผู้ผู้สูญเสียเป็นคนสงสัย พอสงสัยแล้วก็เป็นการสงสารเขาก็เห็นกันมาตั้งแต่ต้นโอ้ยป้า ป้าเผลอมาตอนไหนล่ะป้าดาวอังคารนะ อันนี้ก็คือฝากไว้ถึงดาวอังคารหน่อย ร้องไห้หาปรอมังเหรอโอ้รับไม่ได้ค่ะพี่น้องค่ะมันไม่มีเหตุผลเลยในการร้องไห้ บอกว่าเขาเป็นผู้สูญเสียนะรักรักเขาชอบกว่ามารักเขาตอนไหนล่ะฮะป้าดาวอังคารฮะสูญเสียสูญเสียตอนไหนมารักเขาตอนไหนนะเออวิพากษ์วิจารณ์มีกันทุกคนทะเลาะเบาะแว้งกัดกันมีตั้งแต่แรกในครอบครัวเขาแล้ว เหตุการณ์นี้เกิดจากครอบครัว ป้าดาวอังคาร แล้วจะมานั่งบอกว่ามารักเขาชอบเขาอะไรยังไง มีการมานู่นนี่เนี่ยมีคนทะเลาะเบาะแว้งอ่าแล้วยกพวกยกเลิกการติดตามของเพื่อนนู่นนี่นั่นโอ้โหป้าป้าป้าไปเซ็กประสาทใหม่นะป้าครูก็คิดว่าป้าจะสติเต็มเนาะที่ไหนได้อะมันบ่เต็มนี่หว่านะป้าจากดาวอังคารนะจ๊ะเดี๋ยวแม่จอบฟังอยู่นะแม่จอบก่อนแรกๆที่เข้ามามาโผล่นู่นนี่นั่นโอ้ยก็เหมือนดูดีพูดจานิ่มนวลน่าฟังนะพี่น้องค่ะถ้าจะพูดตามจริงนุ่มนวลน่าฟัง แล้วพอพอมาเออเราก็บอกว่าเออมันก็พอฟังเว้ยอย่างน้อยเราก็ได้ศึกษาข้อกฎหมายนู่นนี่นั่นเพราะว่าเขาไปก็ปิดจากใครมาก็ไม่รู้เขาไปขอความคิดกับใครมาก็ไม่รู้เห็นบอกว่าก่อนนั้นก็บอกว่าเอ้าทำไมฉันถึงจะไม่จบอันนิติศาสตร์ หรือฉันไม่จบกฎหมายทนายไอหรือเป็นผู้พิพากษา <coughs> ฉันรู้ไม่ได้เหรอกฎหมายว่าสั้นก่อนหน้านั้นก็ได้ยินอยู่นะแต่คราวนี้ก็คือเฮ้ยแบบนี้ อะไรมารักอะไรตอนนี้ถึงขั้นร้องห่มร้องไห้ขนาดนั้นน่ะโอ้ยมันรับไม่ได้ค่ะหมอแม่ที่ฟังแล้วรับไม่ได้นะจ๊ะพอมีปัญหากับคนร้อยเอ็ดนี่แหละก็เลยโอ้ย ยอดผู้ติดตามลดหรือเปล่าก็ไม่รู้ไอ้แค่คนอ้วนที่ติดตามอยู่สีกอนั่นน่ะหรือโคกหนองนาแค่เขามาเล่าบอกว่ามีการนี่แล้วว่า มารดาผู้ผู้สูญเสียเนี่ยมารดาผู้สูญเสียเนี่ยเป็นโรคของผู้หญิงอะไรทำนองนั้นล่ะค่ะพี่น้องค่ะแล้วก็ร้องไห้กระซึกกระซึมเจ้าของช่องนั่นนะร้องไห้กระชึกกระชึมแล้วเอาเขามาวิพากษ์วิจารณ์อะไรอย่างไรเฮ้ยถ้าจะพูดตามจริงถ้าคุณไม่ไปกัดเขาก่อนนั่นน่ะเขาก็ไม่ได้กัดคุณหรอกนะป้าดาวอังคารอันนี้อยากฝากกันนะคะพี่น้องค่ะโอเคเดี๋ยวหมอแม่จอบอยู่นะมาดามหน่อยนี่ล่ะด่าองคารเหมือนกันนิทานเหมือนกันนะจ๊ะฉะนั้นก็คือโอ้โหยแม่รับบ่ได้ที่ให้เฮ็ดหยังให้เฮ็ดหยังก็ให้เพราะว่าคนอ้วนมาด่าว่าแม่เป็นโรคนั่นเหรอโอ้ยเจ้าอย่าไปเอาหยังก่อแต่อย่าขอแต่อย่า เอามีดกรีดมีดลงแผ่นหลังของแม่น้องได้ไหมว่าซานมึงสิมาลักหยังตอนนี้คดีเขาก็อยู่ที่ศาลมันก็ยังไม่ได้บอกว่าใครผิดใครถูกเลยเพราะว่าเขากำลังพิสูจน์กันอยู่ อะป้าดาวอังคารเออสตินะสตินะฮะก่อนพูดก่อนหน้านั้นก็โอ้ยนุ่มนวลน่าฟังอยู่นะแต่พอตอนหลังที่มีปัญหาอ่าในกรณีที่โอเคเอ่อคนร้อยเอ็ดพูดเนี่ยหมอแม่ก็เข้าข้างร้อยเอ็ดนะร้อยเอ็ดพูดถูกแล้วถ้าจะบอกว่ากัดกันมันมีทุกคนขนาดพ่อแม่พี่น้องเดียวกันเขายังกัดกันให้พวกเราเห็นตั้งแต่ต้นเลยแล้วภาษาอะไรคุณล่ะคะดาวอังคารป้าดาวอังคารนะคะอันนี้ขอฝากป้าดาวอังคารนิดนึงหน่อยนะสตินะสตินะร้องไห้ทำไมอ่ะป้าอังคารมันไม่ได้มีเหตุผลในการที่ทำให้ป้าดาวอังคารร้องเลยนะโอ้ยอยากขอเบอร์โทรคนอ้วนอ่ะที่ตามนั่นเด้เว้าอีกแน่ไอ้แค่บอกว่ารู้แล้วว่าแม่มารดาผู้สูญเสียเนี่ยเป็นโรค แล้วก็ไอ้คนที่โอเคสนับสนุนหรือเปล่าไม่รู้เพราะตอนนั้นก็ไม่ได้บอกว่าสนับสนุนอะไรมากมายเพียงแต่วิเคราะห์กลางๆถ้าจะพูดตามจริงและพอมีปัญหากับคนร้อยเอ็ดนี่ถึงจะ มีการออกตัวหรือเปล่าหรือก็แสดงตนบอกว่ามีปัญหาอะไรก็โทรมาก็ยินดีที่จะช่วยเหลือว่าสั่นออกตัวประมาณนั้นล่าสุดนี่นะโอ้โหยป้าดาวอังคารเซ็กประสาทใหม่เด้อล่ะคำแพงอีแม่อายุก็สิซ้ำอีแม่นี่ล่ะนะคะคนกับสิหกสิบนี่ล่ะนะอืมป้าสตินิดนึงนะป้านะป้าดาวอังคารอันนี้อยากฝากขอบคุณทุกเสียงทุกสายทุกกำลังใจค่ะพี่น้องค่ะจอบอยู่เด้อสวัสดีค่ะ